หลังจากเที่ยวมิลานกันมา 1 วันเต็ม วันนี้เราจะมาต่อกันด้วย road trip มุ่งหน้าสู่ Dolomites ขับออกมาได้ไม่นานบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จากตึกในเมืองกลายเป็นวิวภูเขา ทุ่งหญ้า แล้วก็ธรรมชาติที่แปลกตาขึ้นเรื่อยๆ ถนนเริ่มคดเคี้ยวแต่ขับไปก็ยิ่งตื่นเต้นเพราะวิวสองข้างทางสวยจนต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายตลอด ทริปนี้เราจะพาไปเดินป่า ดูวิวภูเขาต่างๆ แวะดูทะเลสาบสวยๆที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา และชิมอาหารอร่อยๆ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่อยากให้ทุกคนได้มาเห็นด้วยตาตัวเอง 10:30เริ่มทริปวันนี้ เมื่อเช้าไปวิ่งมาแล้ว เช่ารถตู้
มาจ้า เรากำลังจะออกเดินทางไปแล้วนะ
ไปไหนจ๊ะ
Dolomites เรากำลังจะออก Dolomites ดูสิ เนี่ย กระเป๋าแบบ จุกๆมาก ไอ้ภูมิเป็นเมียพี่คนขับ
เพราะเล่าวันนี้เราไปไหนวะมึงรู้ปะ
Dolomites ไง
ไม่ใช่นี่ในปั๊มก็จะมีเหมือนซุปเปอร์ซื้อของมีของกินประมาณ 8-9 ยูโร อุ้ยนี่สวยว่ะ เมื่อเช้าไปวิ่งกันทำไมคุณไม่ตื่น
ง่วงนอน
โอเค
วิวเริ่มสวยขึ้นเรื่อย
วิวเริ่มสวยละ มันเริ่มเป็นวิวแบบธรรมชาติเขาๆเนี่ย แปลกตาดีเดี๋ยวรอดูปลายทาง
ๆมาจากกูอะ
ไม่อันหมูกรอบใช่ปะ
แต่พูดรู้หรอคาโบนาร่าที่อร่อยเนี่ย
ใช่ใช่ที่กรอบๆอ่ะ
อ๋อ
คาโบนาร่าที่อร่อยเนี่ยคือแค่อร่อยสุดในร้านนะ
เออแต่ว่าก็ยังไม่ได้อร่อย
แต่ไม่ใช่เอาคาโบนาร่า
เออมันก็ยังไม่ได้แบบว้าวขนาด
มึงก็เห็นไหมคาโบนาร่าอร่อยไหม
ไว้บ้าง
อร่อยที่สุดในร้านเลยอะ
นั่งคุยกัน
แต่
แต่ว่ามันก็ยังไม่
เบคอนอะมันชิ้นนิดเดียวเองอะ
จริงกูยังไม่ได้กินเบคอนเลยกูกินแต่เส้น
กู
แต่เส้นมันจะหนาไปไหนนะ
โอพาสต้าก็ โอพาสต้าก็ได้อะ
โอ้ดีกว่าเยอะ
เออแต่แป้งกับซอสแต่ดีกว่าเยอะจริง
มาเทียบกัน
ถึงโอพาสต้า
เออเทียบกันไม่ได้เลย
พี่ถึงโอพาสต้า มึงทำจุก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 เหมือนแม่เลย
เอาถอดไหมอยู่ที่ Lake Carezza
Carezza
Karersee
เฮ้ย you are here อ๋อแล้วลงไปแค่
นะ
เลคนี้
อ๋อเราอยู่นี่แล้วเราก็ลงไปแม่น้ำนี่เราจอดรถแล้วก็เดินไปอุโมงค์ลงมาที่ lake ว้าว โอ้แต่เราไม่ได้ลงไปใน lake อะไรใช่ไหม นี่ผู้มา3 ครั้งเขารู้มุมถ่ายรูปเขาขึ้นไปข้างบนเนี่ยไปบนหิน นี่ก็มีคนอยู่นี่ ได้วิว lake
เดี๋ยวมึงไปปรับแสง
วันนี้เรามาพักกันอยู่บน Dolomites โรงแรมชื่อ ICARO Hotel เดี๋ยวพาไปดูข้างในโรงแรม ว้าว
It's closed.
Oh.
To open it is this.
Oh, like this, okay.
And when you do this, it's like half.
พัดลม
อ๋ออันนี้คือแบบ
ห้องวิวสวยมีหนึ่งห้อง ดังนั้นเราจะทำการจับฉลากมา
ไม่ก็คือ
เอาคีย์การ์ดแตะ
แปะห้องนี้ได้ก็คือได้
ให้คุณดูเลยให้คุณจับได้
อ่ะ เออ
แต่ ไม่ได้
นะนะนะเออเนี่ย
โรงแรมสวยมากแบบ
มันดีมาก
เออแบบเขาสถาปัตยกรรมเขาสวยด้วยล่ะ
เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหลัง นี่
ตายเขาดี
ดีมากเลย แล้วก็ภายในโรงแรมก็ตกแต่งดี เฟอร์นิเจอร์อะไรสวยงาม ห้องเราอยู่ฝั่งนี้แหละ วิวหันออกด้านเขา สวยมาก
ใช่ มันมีข้าวเย็นรวมอยู่ในห้องเลยอยู่แล้วด้วยแหละ ก็เลยเหมือน ถ้าสมมติว่าเรานอนที่โรงแรมนี้ใช่ป่ะ ก็คือไม่ต้องไปไหนเลย หาข้าวกินอะไรเงี้ยไม่ต้องเลย ก็คือ
ทุ่มหนึ่ง
ที่นี่ได้เลย
วิวอลังการมาก
มึงคืออะไรคอนเทนต์คู่รักเหรอ อีแนนมึง baby boomer มากอะ
ตอนนี้เราเดินไปเรื่อยๆ
เดิน trekking ไปเรื่อย
จะเรียก trekking ก็เขินๆ มันคือเดิน
ๆ เดินบนถนนนะ
แบบบนถนนเฉยๆ ก็
เออ
เป็น route บอกว่า 15 นาทีเดิน แต่ถ้าถ่ายรูปนานก็น่าจะนานมาก <laughs> เนี่ย
น่าจะชั่วโมงกว่า
route ก็หนึ่งเป็นอย่างเงี้ยทางเดิน
วิวสวยมาก
ก็มีวิว
แต่โชคดีนะที่ทุกคนไม่ได้กินอ่ะ
เออมันมีกลิ่นขี้วัวขี้ควายพวกนั้นแหละปศุสัตว์
ก็คือ มา
แต่ก็ไม่แย่ เดินได้
โอเค หลังจากที่เดินมาน่าจะมาสัก10 นาทีแบบเดินชิวๆนะไม่เหนื่อยมาก แล้วก็จะเจอวิวนี้ สวยมาก แล้วก็มีเก้าอี้เก้าอี้หนึ่งเก้าอี้นั้น ที่เพื่อนบอกว่าแนะนำว่าถ้าไปนั่งแล้วเห็นวิวเนี่ยมันจะเป็นวิวที่สวยที่สุดเลย เราไปดูกันว่าเป็นยังไงกันนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะ insert ภาพ เธอจะ insert ภาพเป็นปะเนี่ย insert ภาพที่ถ่ายแล้วแล้วเป็นยังไง ให้เขาดูด้วย
เออ สวยนะ
นี่ดูดิ
ชิลมาก นี่ ดูดิ
พระอาทิตย์สาดแสงพอดีอะ
เออเนี่ยดูข้างหลัง
สวยนะ
นี่ข้างหลังนี้ที่พักเรา โรงแรมสวยมาก แต่ราคาก็พอสมควร แต่ก็โอเคคุ้มเพราะมีอาหารเช้ากับมื้อเย็นเป็นบุฟเฟ่ต์ตกต่อคนประมาณ 6,000 บาท
6,000เกือบเกือบ7,000ก็
มีสระว่ายน้ำ
ห้องละ ห้องละประมาณหมื่น 12,000 13,000อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ อุ้ย
แต่ก็ถือว่ามาเที่ยวอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบไปนอนโรงแรมดีๆในกรุงเทพแหละ
ใช่ เออ
ก็จะราคาสูงนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มาทุกวันไงเราก็นอนสลับสลับ
ใช่ นานๆที โอเค มันหนาว
จริงเหรอ
อืม อันนี้เป็นบุฟเฟ่ที่โรงแรมที่เราจองเป็น starter เยอะมาก น่ากินมากเลยเดี๋ยววันนี้จะลองชิมกันมีคนคือ starter เพื่อน
จริงเราเจอกับครั้งเดียว
นี่รอบสองแล้ว
คือมันอร่อยมากเลยนะอร่อยนะ
starter เท่านั้น
อร่อยจริง
ทุกคนต้องมา
โอ้ my god
ใช้ช้อนส้อมมั่วจนพนักงานเก็บไม่ถูก ไม่รู้อะไรใช้กับอะไร
มันอร่อยมากเลย แบ่งชาวเน็ตกิน
อ๋อมันทำอะไรกินอยู่เหรอ
มึงมันเป็นชาวเน็ต
อืมมันอร่อยมากเลยอ่ะ
อ๋อ
ชาวเน็ต อยากแนะนำให้ชาวเน็ตตามมา ต้องมาวันอาทิตย์เท่านั้น
เพราะว่าอะไร
เป็นบุฟเฟ่ appetizer
ให้หมดให้ มึง
คนไทยหยิบไปแล้ว คนละ15จ้า
ไม่ไหวเลย
เดี๋ยวมีนูเนื้อ อาหารมื้อนี้เป็นยังไงบ้าง
อร่อยมาก อ๋อนี่เขามานั่ง
ว้าว
นอก
วิว
เดี๋ยวเห็นแม่งจะมาแบบหาเรื่องกูแน่นอนเลยอะไรเล่าคนกำลังเมาเรื่อง เออแม่งแบบ
นี่ตอนนี้เราอยู่ Seceda เดี๋ยวเราขึ้นกระเช้า แต่มันค่อนข้างหนาวแต่มีเพื่อนเราที่เป็นนักสู้ <laughs> อันนี้ไปเท่าไหร่นะ
52 ยูโร
นี่52 ยูโรต่อคน อยู่ไหน
กำลังจะขึ้นกระเช้าแล้ว นี่ มีคนตอนแรกใส่ขาสั้นมากลัวจ้า
ใส่ขายาว
จะจบใส่แป้งของ ว้าว มาค่ะ เรากำลังจะขึ้นกระเช้ากันแล้วนะ โอเค บางทีแฟชั่นก็ไม่ค่อยสัมผัสกับอากาศเท่าไหร่
ไม่ขอไปสูงใกล้ๆโตขอให้สูงใกล้
ไม่รู้
เริ่มกินไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นึกว่าแข่ง
ดูด้วย
ขา
ไม่เดี๋ยวมันต้องไปเองใช่ไหมนะ
ขาแห้ง
วันนี้เรามี guest วันนี้ guest เป็น
Hi hi สวัสดีชาวเน็ตสวัสดีชาวเน็ต
เจแนนนะคะ
อันนี้
นี่
ฝั่งนี้แก๊งคนโสดนี่แก๊งคนโสด
ตอนนี้เราคนโสด ถ่ายรูป
ก็
ไหนจับจอง
DM มาได้นะคนโสดทุกคน
เออ จะมีครบทุก gender ให้เลือก 52กูเลยโอเค52กูรับบีบมาว่า52เสร็จ
อันนี้เป็นแบบยืน เมื่อกี้เป็นแบบนั่ง นี่ขึ้นมาข้างบนแล้ว ไม่มีเมฆเลย นี่มีเหมือนร้านเป็นบาร์กินเบียร์ได้ แล้วก็ชมวิว
ว่าเหนื่อยค่ะ
มันเดินชันแต่มันไม่ไกลนะ มันเดินนิดเดียว
เออมัน
แต่มันแค่เหนื่อยๆนิดหน่อย ลากกันขึ้นไป แต่ว่า elevation มันสูงนะ เมื่อกี้ search ใน Google บอกว่า 8,200 ฟีต ก็เลยจะเดินแล้วเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าอากาศจะค่อนข้างบาง มันไม่ได้ไกลนะ มันแค่เราเดินมาจากตรงบ้านข้างล่างนั้นแค่นั้นเอง
เราอยู่ที่
ไม่แล้วแต่ละที่มันห่างชั่วโมงหนึ่ง
ไหนก็ไม่รู้
เรามา trekking ใช้ไม้ละ
เอา
แต่ตอนนี้เรายังหา
อาเชื่อมา
route ที่เราจะเดิน ไม่แน่ใจว่าไปทางไหน <laughs> แล้วเราไปดูก่อน หา route ก่อนมันมีหลาย route ให้เดิน บางอันก็ไปขาละ2ชั่วโมง แต่เราจะเอา route ที่ไปขาละ45นาที
36 oder 6. Half hour is 6 und dann is 35.
สัมภาษณ์คุณเมียดีกว่า เรามาเริ่มต้นของการเดินป่าขาละ45นาที เพื่อไปกินเบียร์
อ่ะ
<laughs> นี่เพิ่งเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะมาถ่ายบรรยากาศหลังที่เดินเสร็จ
เอาแค่ระหว่างเดินก็พอ
<laughs>
เอาทางเดียวกันไปเลย
ลุงหลอกกูเปล่าวะ
ไม่รู้ทางเดียวกันไปด้วยกันเอาไปทุกคนถ่าย
ถ่ายไว้เลย36นี่คือจบ
ชันเหมือนกันนะเนี่ยว้า
ไอ้กูถ้าไม่มีไม้เหนื่อย
กิ๊กเย่ นี่เราเดินมาประมาณ45นาทีจริงๆด้วย แล้วเราก็เห็นหลังคาที่ปลายทางนู้นแล้ว ถึงแล้วเดินมาประมาณ50นาทีเดินแบบช้าๆเลยแวะถ่ายรูปเลยเนี่ยประมาณ50นาทีถึงละนู่น ที่ที่เราจะมากินข้าวพักผ่อนก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินลงทางเดิม นี่เรามาถึงแล้วเดินเขา ไม่แน่ใจชื่อเดี๋ยวเราจะใส่ตัวหนังสือไว้
เดี๋ยวใส่แคปชั่นให้ไว้นะ
ทีเนี้ยเราจะมาคุยกันเรื่องไม้ค้ำ
สำคัญหรือไม่
เออ
สำคัญสำหรับคนที่ไม่ค่อยแข็งแรง
สำคัญ
ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำอะไรเงี้ยเนาะ
แบบ แต่สำหรับฉันว่าถ้าอันเนี้ยฉันไม่จำเป็น
อ๋อ
ไม่ใช้ก็ได้
สำหรับผู้หญิงแล้วกันเดินมาอย่างน้อยมันก็เหมือนแบบมีคนคอยเดินคือเข้าใจว่าเวลาขึ้นแล้วมีคนดันตูดไง
เออ อ่า มีก็ดีแต่ฉันว่าถ้าผู้ชายแข็งแรงหรือผู้หญิงที่เขาที่แบบออกกำลังกายหรือแข็งแรงอ่ะ
firm ก็อาจจะไม่เนาะ
ไม่มีก็ไม่มีปัญหาเดินได้นี่อันนี้คือจุดที่เราเดินขึ้นมาแล้วก็มาถึงจุดนี้ ข้างหลังนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันคนเยอะมากเลยแล้วก็มีเหมือนสนามเด็กเล่นเด็กๆเต็มเลย เย้
แก้ว
อ๋อเราแค่เอาแก้วใหญ่เขา
อร่อย
อืมไม่ได้
อันนี้ก็อร่อย
อืม อืมอร่อยมาก
เดินขึ้นมา 50 นาที
อืม
คุ้มค่าไหม
โอเค
โอเค
ก็ถือว่า เดินมาไม่เสียเปล่านะ อาหารก็เหินใช้ได้อืม
อาหารโดยรวม อร่อย อร่อยแต่ราคาแพงนิดนึงใช่ไหม
ไม่กล้าดู
ไม่รู้ราคา
ไม่รู้
ไม่กล้าดูราคาเลยเดี๋ยวกู
เดี๋ยวไม่กล้าสั่ง
เออ ช้าลงเลยว่ะ
นะเรากินข้าวเสร็จแล้วข้าวถือว่า โอเค
ถือว่าโอเคเลยนะ
ราคาก็คือหารสั่งไม่ได้ยั้งมากนะเบียร์คนละแก้วด้วยตกคนละ 700คิดว่าโอเคเลย
อืม จริง อืม
เทียบกับแบบอยู่ข้างบนหนึ่ง
ค่ะแล้วก็อาหารก็เป็นแนวกลางๆกินเออกินได้แหละ
ก็ฝรั่งฝรั่ง มีเมนูที่กินได้โอเคเลยกับเมนูที่งงๆแต่ก็กินได้ โดยรวมก็คือกินได้อันนี้ขาลงละคิดว่าขาขึ้นมา50 นาทีแต่ขาลงเราจะสัก ครึ่งชั่วโมงพอ
ก็จะมองว่า
เนี่ยระยะทางที่เราเดินอ่ะมันแค่2 กิโลเองนะแต่ดูความชันนะเนี่ยเป็นตัวยูเนี่ยอู้ลงไปเนี่ยนี่คือที่เราเดินขึ้นมา มันชันนะมันเลยค่อนข้างเดินแล้ว หายใจหอบนิดนึงแต่ว่าระยะทางอ่ะมันใกล้2 โลกว่าเอง
ค่ะ
ทางคลิปคุยแต่เรื่องเสื้อผ้า พรุ่งนี้ใส่อะไร
เฮ้ยไม่น่ารัก
สรุปพรุ่งนี้พายเรือปะ เนี่ยนี้องุ่นที่เรากินเมื่อเช้าตอนเบรคฟาสต์เป็นสีเขียวๆมันกรอบนะแต่มันจะติดฝาดนิดนึงแต่หวานถือว่าอร่อยอยู่ ราคาจน3 ยูโรก็100 กว่าบาทโอเคอยู่อันเนี้ย แล้วก็เมื่อเช้าที่กินมีเมลอนที่โรงแรมดีมากเลยแต่ตอนนี้ที่นี่ยังไม่เห็น
กี่ยูโรอ่ะ
นี่ 4 ยูโร แต่ไม่รู้ว่าเราไม่รู้จักไวน์นี่ไวน์อะไรไม่รู้ว่า4 ยูโรคือเท่าไหร่4 3 4 4 16 106เอ้ย
ประมาณ
200ไม่ถึงเลยอะ ถูกมากยี่ห้อนี้คุยกับ ChatGPT มาเขาบอกว่า เป็นลาเกอร์เอกลักษณ์อิตาลีแล้วก็รสชาติละมุน น่าจะซื้อ 2 ถึงจะเหลือ 1.29 ซื้อ 1 1.49 ก็สัก 60 บาทได้มั้ง เป็นพีโรนี่พีโรนี่พวกเป็นลาเกอร์เบาดื่มง่ายสดชื่น แล้วก็เจอได้ทั่วๆไป นี้แพงกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงแล้ว 1.59
หมดแล้ว
นี่มีถุง <laughs> ถุงหิ้วกันด้วยอยู่ไหนอยู่ไหนของกิ๊กอยู่ไหน
อยู่ในพุง
อยู่ในพุง
ช็อกโกแลต
ซื้อน้ำแต่ไม่ได้บอกว่าน้ำอะไร <laughs> จอยถือเหมือนคนขี้เมามาก <laughs> ถือเหมือนคนขี้เมามาก นี่นะเราแวะซูเปอร์มาร์เก็ตยี่ห้อนี้ ของโอเคเลยไม่แพง โรงแรมแล้ว
อยากรู้สึกว่าลอง
วันนี้ได้รับเนื้อสัตว์แบบเต็ม เว้ยมีรังผึ้งด้วย ให้เดาอากาศ <laughs> ว่ากี่องศาด้วยแต่ละคนแต่งตัว ไม่ match กันเลย อันนี้ชิวๆร้อนๆถุงมือมา <laughs> ถุงมือ <laughs> โอ้นี่ลูกไม้ซีทรู <laughs> ไม่รู้หนาวหรือร้อน อู้ควันออกปากแล้ว อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
จะมาพายเรือเฝ้ารอมาทั้งทริป คุยมา3 วันเรื่องพายเรือ
เรื่องชุดว่าจะเอาชุดยังไง
วันนี้ลูกกูไม่ได้พายเรือเลยเนี่ย
โอ้โห หนาวหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าน้ำแข็งออกหมดเลย ตอนนี้เราอยู่ ว้าว
สวยมากค่ะดูดิมันเหมือนแบบภาพวาดเลยเนาะ สวยจริง
ถุงมือไหม
ๆ
แต่มีเพื่อนใส่ลูกไม้ซีทรูมาด้วย
เออแล้วแต่
วันนี้เราจะมาลงเรือกัน แต่เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อน เรือยังไม่เปิด นี่ดูเพื่อนๆ มันหนาวมาก แต่ว่าเพื่อนๆสู้กันมาก เพื่อรูปที่สวย
พี่ คุณพี่หนูจะเอารูปประมาณนี้นะคะถ่ายให้ดู
โอเค แต่เราขึ้นเรือ คิวละ 45 นาที เราก็เลยมาต่อคิวก่อน เพราะเรากลัวเรือเต็ม เดี๋ยวต้องรอนาน ในขณะที่หนาวควันออกปาก <laughs> มีแต่คนหนาว ฮ่า
มีบาบาปา
ว้าว เรือ 45 นาที 55 ยูโร ถ้ามากันน้อยก็จ่ายคนละ 15 ยูโรได้
แต่ต้อง
ไปแจมคนอื่น หยิบเต้น
ไปรับโอน
แกเต้นเต้น เฮ้ยเขามีชูชีพให้ด้วยนะ ถ้าใครแบบกังวล แต่คนก็ดูไม่ได้ใช้กัน
มันไม่สวยไงขึ้นไปถ่ายรูปใช่ปะล่ะ
นี่ครับทางนี้ นี่ทางให้ขึ้นเรือ เขาบอกว่าต้องพายไปให้ถึงแสงแดด ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ค่อยเลียมา ต้องให้ถึงแสงแดดเราจะถ่ายรูปสวย แต่จะต้องรออีกแป๊บหนึ่ง รูปโบ๊ทยังไง
Put the paddle out of the waters and put them vertical
โอ้โห จริงจังอยู่นะเนี่ย แล้วจะมีความโยกเยกนิดนึงโป๊ะเรือ
ตรงเจ๊เท่าอ่ะ
ว้าว เอาไปพาย ส่วนเราสองคนให้กำลังใจ เฮ้ยได้อยู่นะอย่างเงี้ยแต่มันก็ติด ถ่ายวิดีโอพี่ ล้อไอ้ล้อไปถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันแบบมันเหมือนมัน ขัดธรรมชาติยังไงไม่รู้มัน เรียกว่าหมุนหมุนหมุนได้ด้านนี้ได้ได้ได้
ได้
หมุนไปหมุนไป
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอเค
เก่งเว้ย
ต่อสู้กัน
ทำไมมันไม่เลี้ยวให้กูอ่ะ
โอ้โห
รู้สึกว่าธรรมดามันนี่กว่า ทำมัวทำมัว
ความพยายามในการพายเรือ
เฮ้ยตรงนี้สวย
พายเรือเสร็จแล้ว
เพราะว่าหน้ามันยิ้มเยอะ
กูเห็นเรือมึงอะสลับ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 
สนุกมาก
นู่น มาเริ่มเดินทางไปชมวิว ฝั่งนู่น แต่ดูทางค่อนข้างเรียบ ดีกว่าเมื่อวาน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้น ตรงไหนชี้ดิ สู้ไหม <laughs> ไป เข็นหมูขึ้นภูเขา ว่าใจสู้หรือเปล่า สวยมาก ถ่ายรูปได้ตลอดทาง แต่หนทางยังอีกยาวไกล ทางก็มีช่วงที่หวาดเสียวนิดหน่อย เพราะว่ามันเป็นแคบๆก็ต้องเดินแบบระวังระวัง เดินมาเกือบสุดทางแล้ว จะเจอร่องนี้ กุ๊กกิ๊กเป็นยังไงบ้างตอนนี้
สวยมาก
ฮะ
สวยมาก
สวยมาก เหนื่อยไหม
เหนื่อย
<laughs>
แต่สวยมาก
แต่เดินโอเคอยู่นะนี่มันดีมากเลย เราเดินขึ้นมา ใกล้แล้วใกล้แล้ว สวยมาก ก็คือว่าเราเดินตามเพื่อนไม่ทัน เราก็เลยเดินกันสองคน ก็เดินขึ้นขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆ สุดท้ายเพื่อนโทรมาบอกว่า เพื่อนอยู่ข้างล่างนู้น ต้องเดินลงไปหา เพราะว่าเขาบอกตรงนั้นเลยเป็นจุดถ่ายรูปที่คนต่อคิวกันอยู่ แต่เราเดินเลย แต่เราก็แค่เดินลงไปแหละ เดินลงไม่ยาก โอเค ก็คือถ้ามาเนี่ยรองเท้าผ้าใบธรรมดาก็พอไหวนะอันเนี้ย แต่มันก็จะเสียวๆนิดนึง แก๊งนู้นเขาใส่โซโลมอนกันแบบรองเท้าเดินป่ารองเท้า trekking อะไรก็จะมั่นใจกว่า ก็ได้ทั้งคู่ ไหนมาเล่าให้ฟังหน่อยสรุปว่าอะไรจำเป็นกับไม่จำเป็นบ้างลง
ไม้นี่จำเป็นมาก ถ้าไม่มีไม้นี่ก็คงกลิ้งลงเขาไปตั้งแต่300 เมตรแล้ว
ไม่มีก็ได้ แต่มีก็โอเค แต่ถ้าคนที่จะอยากชิปกล้องถ่ายรูปมันจะเกะกะนิดนึง เราก็เลยไม่ได้ใช้ ส่วนรองเท้าจำเป็นไหม
ซาลามอนก็ถือว่าโอเค รู้สึกว่าเกาะพื้นดีนะ
อ๋อ
มันมีความแบบตาตา แล้วมันก็เลย
ก็คือรองเท้าแบบเดินป่านิดนึง
จะเกาะรองเท้า
แต่รองเท้าผ้าใบธรรมดาก็เดินได้
อืม ก็เดินได้แหละ แต่มันก็อาจจะแล้วแต่คนเนาะ
แล้วความเหนื่อยให้ระดับประมาณไหน
แต่ วันนี้ถามว่าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยมากแต่หวาดเสียว
มันมีแบบจังหวะหน้าผาหน้าผาเดิน
ช่องเล็กๆใช่แต่ถามว่า
เสียวๆนิดนึงแต่ว่า
เหนื่อยไหมก็มีจังหวะหอบบ้างแต่ไม่ได้ขนาดนั้น
เออแล้วก็รูทเดินประมาณขาละตีละขาละชั่วโมงหนึ่งไม่รวมไม่เอ๊ะ
ชั่วโมงหนึ่งรวมถ่ายรูป
ขา ขาไปชั่วโมงครึ่งแล้วกันรวมเฮ้ยไม่ใช่ขาไปเราชั่วโมง50ขากลับประมาณสักชั่วโมงหนึ่งรวมถ่ายรูป แล้วเป็น rate ที่เดินช้าสำหรับเราเราเดินช้า ถ้าคนเดินเร็วก็อาจจะเร็วกว่านี้ แต่สวยมาก
แต่ว่าคุ้มค่ะ
คุ้มไหม
แต่ก็มาครั้งเดียวพอละเหนื่อย
เออ นี่คือขากลับแหละ เมื่อกี้เราเดินมุมนู้นมาแล้วตอนนี้เราเดินมาอีกมุมหนึ่ง เราจะเดินไปตรงนู้นไปถ่ายวิว นี่เขาบอกว่า ขาละ45นาทีไปกลับประมาณชั่วโมงครึ่ง เดินมาถึงแล้ว แต่ว่าเมฆปิดข้างบน ก็เลยไม่ค่อยเห็นอะไร
แช่ บ้านสวยมาก
อ๋อ นี่ห้องเล็กอีกห้องหนึ่ง
นี่ห้องไอแนนมีนี่หลังจากขับรถมา5 ชั่วโมงครึ่งกูนึกว่านั่งจากกรุงเทพไปโดฮา <laughs> มาละมื้อเย็นของเรา คนนี้กำลังง่วนกับการทำมาม่า
มาม่า
ปึง
สูตรเมียหมู
กินเลย
เลย
ไม่มี วอมากินข้าวเร็ว